สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับคนรอรักเก่ากันนะคะ มาถึงคิวของชาวพิจิกกันแล้วค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แล้วก็แบบวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทย เป็นดวงที่เหมาะกับคนที่เลิกลาแบบเด็ดขาดแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยากรู้ข่าวๆกันอยู่ ถ้าเลิกกันแล้ว แล้วลืมกันไปได้แล้วไม่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องคนเก่าก็ข้ามคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลย กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณพิจิกนะคะ กองที่2 ตัวตนแฟนเก่าค่ะ แล้วก็บทสรุปตรงกลางนะคะ ไพ่สำรับขึ้นเป็น2ดาบนะคะ แต่ว่าตำแหน่งกลับหัว การเลิกราครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่าย แต่มันเป็นการตัดสินใจที่เจ็บแต่จบอะนะคะ แล้วก็เมย์มองว่า ฝ่ายที่ต้องตัดสินใจเป็นฝ่ายบอกเลิกเนี่ย น่าจะแบบตัดสินใจมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่ว่าเมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ย มันก็ได้รับการปลดปล่อยนะคะ ให้ตัวเองได้กลับไปเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ มาดูพลังงานคุณนะคะ โอ้ ใบแรกเป็น The Devil นะคะ ก็ ช่วงนี้นะ คุณก็อาจจะยังรู้สึกโกรธ โมโห หรือว่าเสียใจ หรือว่ารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่เนาะ หลังจากเลิกรากันแล้ว มันอาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ดีเลยนะคะ ที่มันเข้ามาในความสัมพันธ์เก่าของคุณ จนทำให้คุณจะต้องแบบเลิกรากับคนที่คุณรักอะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เมย์มองว่าคุณก็ยังแบบไม่ได้อยู่ในสภาวะที่มัน stable กับตัวเองเท่าไหร่ อาจจะยังมีแบบ แอบโกรธ แอบนอย แอบเสียใจนะคะ ในช่วงนี้เนาะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไพ่ Death นะคะ ก็บ่งบอกว่าการที่มันมี transformation นะคะ โดยการเลิกรากันไปครั้งนี้ มันส่งผลดีกับคุณมากกว่าที่คุณจะยังฝืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็น The Devil แล้วก็ยังคาราคาซังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจครั้งนี้มันทำให้คุณเหมือนกับ ยกภูเขาออกจากอกอะนะคะ ไพ่8ดาบขึ้นกับหัวเนาะ เพราะว่า สาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกกันเนี่ย มันทำให้ตัวคุณน่ะเจ็บปวดนะคะ ไม่ใช่ฝ่ายเขา ดังนั้นเมย์ก็มองว่าคุณก็เลือกตัวเองอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ยากมากครั้งหนึ่งของชีวิต แต่เมื่อตัดสินใจอย่างนี้แล้วเนี่ย มันทำให้คุณโล่งนะคะ แล้วก็ใบต่อมาเป็น High Priestess นะคะ ขึ้นกับหัว ตัวคุณก็เบาใจลงไปมาก หลังจากที่อาจจะเคยอยู่ในสภาวะที่มันกดดันมากในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือว่าในความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ ในช่วงนี้คุณก็ลดความเป็น คนที่เหมือนอมทุกข์อะไรแบบนี้ลงไปนะคะ เมตีความไพ่ High Priestess ในสถานการณ์นี้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเครียดมาก แล้วก็เหมือนเก็บตัว แล้วก็ มีเรื่องเครียดที่ต้องคิดเยอะแล้วก็ไม่ได้บอกได้เล่าใครอะแต่พอคุณตัดสินใจจะเลิกราตรงนี้แล้วเมย์มองว่าคุณเหมือนกับโล่งอกแล้วก็หลุดออกมาจากสภาวะของคนที่เหมือนอมทุกข์อะนะคะ อย่างที่บอกนะ ก็จะแบบกลายเป็นคนที่กลับมาสดใสได้อีกครั้งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เขาบ้างนะ ไพ่เขามาใบแรกเนี่ยเป็น6เหรียญนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้อาจจะ move on ได้แล้วนะคะ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกรากันบางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องราวของ การแอบไปมีคนอื่นก็ได้นะคะ แอบไปให้ความรู้สึกดีๆกับใครบางคน แล้วก็คนคนนั้นน่ะของเขาอ่ะก็อาจจะรู้สึกดีๆกับเขาจนได้พัฒนานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปแล้ว อันนี้เคสแรกนะคะ ส่วนกรณีที่2ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการ move on ได้ในเชิงของการพัฒนาตัวเองนะคะ การได้ทำงานที่ดี ได้มีงานที่มันมั่นคง มีเงินทอง มีโชคลาภเข้ามา ตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยช่วงนี้แฮปปี้มากกว่าเรา ในขณะที่เรายังโกรธหรือว่าเสียใจอยู่เนี่ย เขาเนี่ยเหมือนกับเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วนะคะ ใบต่อมาเป็น Eight of Swords นะคะ โอกาสนะ การเริ่มต้นความชัดเจนนะคะ การเลิกรากันเนี่ยทำให้เขาได้เหมือนกับ รีบอร์นนะคะ แล้วก็ไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ใบต่อมาเป็น5ดาบ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีตรงที่ว่า เขาเนี่ยไปได้ดีนะคะ หลังจากที่เขาเลิกกับคุณเนี่ย แล้วเขาก็มีจิตเมตตานะคะ ไม่ได้แบบเป็นคนที่นิสัยไม่ดีขนาดนั้น เขาก็ยังมองกลับไปที่ความสัมพันธ์เก่านะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกเนี่ย เขาก็มองว่าข้อขัดแย้ง หรือว่าความโกรธแค้นระหว่างคุณสองคนเนี่ย เขาพร้อมที่จะทิ้งมันไว้ในอดีต แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ โฟกัสที่ตัวเองนะ ก็คือ ถ้าคุณสองคนบังเอิญเจอกันเนี่ย ฝ่ายคุณเนี่ยอาจจะยังรู้สึกไม่ดีต่อเขา แต่ฝ่ายเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอะนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะ อัศวินถือถ้วยกลับหัวนะคะ เรื่องของการง้อคืนดีกันเนี่ยไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ก็คือต่างคนต่างหมดใจกันไปแล้วนะ แล้วก็พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนที่เคยมั่นคงอะนะคะ ก็ขึ้นมาแบบกลับหัวก็แปลว่า อาจจะต้องฝังเรื่องราวดีๆในอดีตเอาไว้แล้ว เพราะว่ามันอาจจะไม่สามารถที่จะกลับมาได้นะคะ พลังงานเดอะมูนที่กลับหัวความชัดเจนมันเกิดขึ้นการเลิกรากันทำให้มันส่งผลดีกับชีวิตของทั้งคุณและเขานะ ดังนั้นเนี่ยเมย์อยากจะแนะนำว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ควรจะเป็นเนี่ยค่ะราชินีถือถ้วยที่กลับหัวก็คือไม่ควรจะเป็นคนที่อมทุกข์หรือว่าคิดมากอีกต่อไปนะคะ ควรที่จะ move on ให้ได้ตัดความโกรธความรู้สึกไม่ดีหรือว่าความแค้นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ ให้อภัยเขาให้ได้ หรือให้อภัยตัวเองที่เคยผิดพลาดไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่อาจจะไม่ดีต่อเราอะไรเงี้ย เมื่อคุณทำอย่างนั้นได้อะพลังงาน The Devil ถ้าคุณตัดไปได้ คุณจะมีชีวิตที่ดีได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต่างจากเขา ดังนั้นเนี่ยเราอย่า behind เขาเยอะนะคะ เราต้อง keep it up นะ ก็อยากให้คุณโฟกัสที่สิ่งดีๆที่คุณจะทำให้ตัวเองดีกว่านะคะ ในช่วงนี้นะ อย่างไรก็ตามหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ บางทีมันก็พูดง่ายนะคะ แต่ว่ามันก็ทำยากมาก เวลาในการทำใจของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นมาใบแรกก็ ชัดเจนนะคะ forgiving and learning นะคะ This could be the one แล้วก็ separation ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันถูกกำหนดมาแล้วนะคะ ว่ามันจะต้องแยกจากกัน มันไม่ใช่คู่แท้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการให้อภัย ให้อภัยเขาให้อภัยเรา แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ เร็วๆนี้ถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ตรงนี้ได้เนี่ย คุณมีโอกาสได้เจอตัวจริงของคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณรีบ ทำใจให้ได้แล้วก็ให้อภัยนะคะ ถ้าคุณทำตรงนี้ได้ คุณเคลียร์ทุกอย่างได้เนี่ย คุณก็จะเปิดรับพลังงานดีๆของเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่จะเข้ามานะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่นะคะคำแนะนำจาก Angel Answer กัน เนี่ยค่ะจักรวาลก็บอกแล้วว่าจริงๆอ่ะคุณพร้อมแล้วนะคะ คุณไม่ต้องรออะไรเลยนะ ในเรื่องของการเยียวยาจิตใจนะคะ ปล่อยวางก็ปล่อยวางไปเลย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันยังอยู่ในกำมือของคุณอยู่นะคะ ความสุขความทุกข์ของคุณ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ คุณให้สิ่งนั้นกับตัวเองได้นะคะ ในณวินาทีนี้ได้เลยเนาะจักรวาล guideline มาแล้วนะคะ แล้วก็ recovery นะ เดี๋ยวคุณก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็รวมถึงเรื่องชีวิตรักของคุณในอนาคตด้วย อย่างที่เมย์บอกคุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะ ดังนั้นให้รีบเคลียร์พลังงานด้านลบ แล้วก็เปิดรับสิ่งดีๆได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ ขอบคุณชาวพิจิก แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้แล้วก็อยากเคลม ก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวกันก็สอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้นะคะ ยินดีนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ